ปีนี้ผมขับรถ Nissan Skyline อาร์ สามสิบ ของคุณพ่อคันเดิมครับ ปีนี้ ก็อาจจะความบังเอิญที่ผมเปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะครับ เปลี่ยนช่วงล่างใหม่ เพราะว่าอย่างของเก่าเนี่ยมันก็พบว่ามันอายุมากแล้วอ่าอย่างข้างหลังมันก็สปริงมันก็ทรุด โช้คมันก็โช้คเซียงกงนะครับ แต่ตอนนี้เราก็เรียกว่าวิวัฒนาการโดยเอาโช้ครุ่นใหม่ที่เป็นรถของรถ Cefiro เอ สามสิบเอ็ด นะครับมาดับมาเรียกว่ามาสร้าง แล้วก็ใส่เข้าไปในรถโดยที่ไม่ดัดแปลงส่วนใดๆของตัวรถเลยนะครับผมก็ เป็นการต่อยอดว่างั้นเถอะคือให้มันโช้คอัพเนี่ยคือรุ่นใหม่ๆยังไงก็ดีกว่ามีอะไร มีสามารถถอดมาซ่อมบำรุงได้นะครับซึ่งรุ่นเก่ามันทำไม่ได้รุ่นเก่ามันก็สามสิบกว่าปีบอกตรงที่ไม่วิ่งได้ก็บุญแล้ว นะครับแล้วก็ปรับปรุงเรื่องหม้อน้ำเพราะว่าหม้อน้ำมันใช้มาสิบปีแล้ว แล้วก็ปรับปรุงเรื่องระบบแอร์ก็คืออะไรเอาง่ายๆคือ อะไรที่ของเดิมมันเก่าและล้าสมัยแล้วเราคิดว่าเราจะ improve มันนะครับผมตัดสินใจทำใหม่หมดเลยเพราะว่ารถคันนี้ยังไงเราก็ต้องใช้ต่อไปในอนาคตอ๋อแล้วก็มีทำเปลี่ยนเป็นกล่อง F C O N Standalone เพราะว่าอันเก่าเนี่ย ฟังก์ชันการทำงานต่างๆเนี่ยมันก็ได้แค่ระดับหนึ่งไม่ได้บอกไม่ดีได้แค่ระดับหนึ่งแต่ว่าพออันใหม่ปุ๊บความไว เอาง่ายเหมือนคุณ ใช้ iPhone อ่ะอันนั้นก็อาจจะเป็น iPhone เจ็ด iPhone แปด อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเป็น iPhone แบบไม่ถึง สิบห้าแต่อาจจะเป็น iPhone สิบสอง อ่ะผมเปรียบเทียบอย่างนี้กันอะไรง่ายๆนะครับก็ก็คือเราเน้นคือรถขับขี่ได้ smooth นะครับแล้วก็ทนทานไม่เกิดปัญหานะครับหลังจากที่ไปลงเนี่ยก็โอเคเรื่องปัญหาของความร้อน อ่าเดินหมดไปครั้งที่แล้วก็ประมาณ เก้าสิบห้า องศาซึ่งมันเกินกว่านี้มันก็ไม่ค่อยดีแล้วแต่มันก็ไม่ขึ้นนะแต่มันใกล้ limit เสียวๆแล้วแต่ว่าปีนี้ทุกสิ่งอย่างที่มันเคยมีปัญหามัน อ่าก็ถูกกำจัดไปนะครับตอนนี้ก็คือรถออกมาเสถียรแล้วเมื่อกี้ผมลองนะครับส่วนการขับขี่เนี่ยวันแรกเนี่ยเมื่อกี้ผมวิ่งไปมาสองนาทีสามสิบสาม นะครับโดยโดยอ่า ผมขับอย่างเงี้ยประมาณประมาณ สี่ห้ารอบนะครับได้เวลาที่ใกล้เคียงสองนาทีสามสามทั้งสี่รอบเลย อาจจะไม่ได้เร็วกว่าปีปีก่อนหน้านั้นแต่ว่าอันนี้คือ target ของผมคือ วันเสาร์เนี่ยผมต้องการมาเพื่ออ่าซ้อมรถมาดูอาการแล้วก็หา จุดเบรกที่จุดเบรกจุดเลี้ยวอะไรต่างๆที่ให้มันลงตัวครับคือเวลาเสถียรเนี่ยคือเป็นอะไรเป็นเป้าหมายของผมมากกว่าคืออย่างงานช้าง Classic Revival เนี่ยก็คือเป็นงานสำหรับคนที่รักรถคลาสสิกจริงๆ แล้วหนึ่งละคือสนามช้างเนี่ยเป็นสนามที่แน่นอนครับเป็น เอฟ ไอ เอ เกรดหนึ่ง track ก็กว้าง runoff ก็กว้างเหมือนเราขับรถมาเที่ยว นะครับผมก็คือแล้วการจัดการเนี่ยคือมีการรุ่นแบ่งเป็นรุ่นชัดเจนก็เรียกว่าไม่ไม่เกาเหลารวมนะ อ่าประมาณนั้นแล้วก็คือทำแล้วก็คนที่มาวิ่งด้วยกันเนี่ยก็คือในกลุ่มรถเรโทรหรือรถคลาสสิกเนี่ยซึ่งแบบเป็นพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆนานาอะไรที่รู้จักกันอยู่แล้วทำให้บรรยากาศรู้สึกมันไม่เหมือนการแข่งขันนะแล้วทุกคน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันคืออย่างใครเร็วกว่าจะแซงเราอ่ะเราก็เปิดให้แซง ใครที่เขาช้ากว่าเราเขามีจังหวะเขาก็ให้เราแซงไม่มีการมากักกันเพราะว่าอันเนี้ยเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการเป็นทำอ่า lap record เราเอาเวลาของเราเป็นตัวตั้ง อ่าไม่ไม่ได้เอาตำแหน่งว่าหนึ่ง สอง สามแล้วคุณต้องไปเบียดกันเหมือนการแข่งขันปกติอันนั้นมันคือลีกอาชีพซึ่งมันก็ต้องใช้ความอะไรนะความเร็วแรงเข้าแลกแต่ว่าอันนี้มันคือคนมาสนุกอ่ะอย่าไปซีเรียสรถบางคันก็เขาก็ขับกันชิลๆสบายๆเหมือนเอารถมาออกกำลังกายเลยทำให้รู้สึกบรรยากาศมันมันเป็นอย่างที่ผมฝันไว้ตั้งแต่ตอนแรกจริงๆที่จะเอารถตัวเองเนี่ยมาวิ่งในสนามช้างเนี่ยที่อย่างที่บอกเป็นสนามระดับ อ่าสนามระดับ เอฟ เอ แล้วกันนะครับเป็นสนามมาตรฐานนะครับก็รู้สึกว่า เป็นประเพณีที่ หนึ่งปีที่เราต้องมาครั้งหนึ่งครับผมส่วนตัวผมเองนะครับก็คืออยากจะชวนให้คนที่รักรถคลาสสิกนะครับหรือเล่นรถคลาสสิกเนี่ย เอารถตัวเองมางานนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งละคือรถคุณได้วิ่งในสนามปิด ซึ่งมันปลอดภัยกว่าวิ่งท้องถนนเยอะบางคนบอกโอ้ยสนามแข่งอันตรายนะครับแต่อย่าลืมว่าที่นี่ไม่มีใครตัดหน้าคุณไม่มีมอเตอร์ไซค์มาปาดไม่มีคนวิ่งตัดหน้าแน่นอนนะครับแล้วเรามาวิ่งแต่ว่า อย่ากลัวครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งแบบเคี่ยนแบบจนโอ้โหมันรถมันพังหรือว่ามันอุบัติเหตุคุณขับก็ได้แค่สนุกสนุกคุณจะขับแบบชิลๆ ก็ไม่มีใครว่านะครับขับไปเรื่อยคือขอให้คุณเนี่ยมี engage หรือว่ามีการสื่อสารกับรถรถมันต้องคือผมมองว่ารถแม่งมีไว้ขับ นะครับถ้ามันจอดเฉยๆมันจะกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ครับมันจะเอาไว้แค่ดูมันคุณผมรู้สึกว่ามัน มันมันตอบโจทย์อะไรเราไม่ได้นะครับก็มางานนี้แล้วก็ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยเราสายชิล ไม่อยากที่จะจับเวลาก็มีช่วงของ parade ด้วยนะครับแล้วก็ยังมี Drag Battle ตอนเย็นวันเสาร์ อันนี้ก็จะมันเลยคือบอกตรงว่าใส่กันเต็มเหยียดเลยในระยะ สองร้อยหนึ่งเมตร ได้มีรถแปลกๆนะครับมันมีกิจกรรมเยอะ gymkhana คอนเสิร์ตนั่นนู่นนี่มากมายเอางี้ครับก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปติดตามในเพจช้าง Classic Revival ครับ ก็ต้องพบกันปีหน้าครับ สองพันยี่สิบสี่อ่าถ้าไม่ติดอะไรจริงๆผมมาแน่นอนครับผมใครมีรถคลาสสิกมาเลยครับอากาศหนาวๆคุณได้ขับรถเที่ยวก็ตอนนี้แหละเราก็มาอยู่กันที่งาน Classic Car Revival สองพันยี่สิบสาม นะครับที่สนาม
ช้าง Classic Car Revival
อ่า Classic Car Revival นะครับก็อยู่ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเรียกว่าเป็นเมกะของคนที่รักรถคลาสสิกของประเทศไทย นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้จัดนะครับซึ่งบอกตรงว่า หาตัวไม่ยากครับแต่หาเวลาโคตรยากเพราะว่ายุ่งเหลือเกินนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพีครับ
ครับ พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าผมนุกครับอ่าอนิวัฒน์ชีพสัตยากร แล้วก็ถ้าถ้าเหมือนกับว่านามปากกาก็จะเป็นนุกนักล่าอังกฤษครับ
ครับคือหลายคนก็จะสงสัยว่านักล่าอังกฤษคืออะไรอ่าออก
อ่าก็จริงๆ คือบังเอิญรถที่ผมชอบส่วนมากแล้วจะเป็นรถอังกฤษนะครับ แต่จริงๆรถชาติอื่นผมก็ชอบแหละผมก็เลยเน้นเอ่อเว้นคำว่ารถไว้นิดนึงก็เหลือนักล่าอังกฤษเท่านั้นเอง
ครับครับ ในฐานะที่เป็นคนชอบรถอังกฤษนะครับก็ต้องรู้จักแน่ๆเลยคืองาน
ครับ
Goodwood Revival ที่ประเทศอังกฤษครับผม
ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าบินไปดูงาน น่าจะเป็นคนแรกๆของเมืองไทยป่ะครับ
จะใช่ใช่ ผมว่าก่อนหน้าผมอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าผมก็ไปมาเมื่อ สิบ ปีที่แล้วครับครั้งแรกที่ไปก็คือปี
อ่า
สองพันสิบสาม หลังจากนั้นก็ไปมาอีกเรื่อยๆ
ครับ
ผมถือว่าเป็นเป็นงานที่สร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับคนรักรถคลาสสิกได้มากครับ
อืม ครับผม
แล้วก็รวมถึงมาเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเริ่มจัดงานนี้ขึ้นด้วย
อย่างที่เราที่คุยกับพี่นุ๊กเนี่ยพี่นุ๊กมองว่ารถคลาสสิกเนี่ยมันไม่ใช่แบบซื้อมามาตั้งไว้เป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียว
ถูกต้องครับ
ครับ
จริงๆแล้วในเมืองนอกหรือว่าในในระดับสากลเนี่ยครับรถคลาสสิกคือรถที่ มัน timeless ก็คือไร้ผ่านผ่านกาลเวลามาแบบว่าเหนือกาลเวลาละ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกมองแค่เรื่อง cosmetic หรือเรื่องสวยงามอย่างเดียว มันต้องถูกใช้งานได้ด้วยนะครับคือคือในต่างประเทศเนี่ยการจะ
ครับ
restore รถคลาสสิกคำว่า restore เนี่ยคนไทยอาจจะนึกว่าแค่ทำสีปะผุ ทำภายในสวยๆแต่สำหรับต่างประเทศหรือในระดับสากลเนี่ยคือมันต้องขับได้ขับดีและบางคันถึงขั้นว่าเอาเข้าแข่งขันได้ด้วยเลย
อืม ครับ ครับ
นะครับนั่นก็คือนั่นก็คือวิธีการที่ Goodwood Revival ทำอยู่
อืม
คือไม่ใช่แค่เอามาโชว์รถคลาสสิกกันแต่นำมันอ่ะย้อนเวลามาแข่งกันเหมือนกับกับเหมือนกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อยุค หกสิบ ห้าสิบ อะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ก็เท่าที่ผมดูเนี่ยก็จะมีพวกอ่าคลาสสิกเลอคล้ายๆเป็นคลาสสิกเลอมอง
ใช่ใช่รถมาคลาสสิกใช่ครับ
อ่า ก็คือรถรถโบราณเอาเรียกว่ารถโบราณเลยดีกว่าแบบล้อเดฟๆเมื่อสมัยสงครามโลกเนี้ย คือขับกันแบบเต็มที่ด้วยไม่มีไม่มีเรียกว่าไม่มีหยองอ่ะ
ไม่มี ใช่เขาเขาเล่นกันตั้งแต่แบบ
ครับผม
pre-war
อ่า
หรือรถยุคแบบสองศูนย์ สามศูนย์คือเอามาแข่งกันจริงจังเลย
ครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าประเทศเราเนี่ยในยุคนั้นรถในยุคนั้นอาจจะไม่ได้มีจำนวนมากพอหรือว่า
ครับ
มีการบูรณะที่ที่เหมาะสมกับการลง track
ครับ
เพราะนั้นส่วนมากส่วนมากที่เราเห็นเนี่ยในในงานช้าง Classic Car Revival เนี่ยจะเป็นยุคประมาณห้าสิบขึ้นมา
ครับ
ครับ
โอเคก็ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์นะครับก็จะมีการแบ่ง
ใช่เลย
division ชัดเจน
ใช่ครับ
นะครับช้าง Classic Car Revival เนี่ยเกิดขึ้นปีไหนครับ
ปีแรกของเราคือปีตอนปีนี้เป็นปีที่สี่ สองพันยี่สิบสามนะครับปีแรกเราคือปี สองพันยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีนี้ ยี่สิบสามครับผม
อ่าแล้วก็พอพี่นุ๊กมาจัดเนี่ยภาพนะครับภาพที่เห็นในงานเนี่ยมันอย่างที่เราคิดป่ะครับ
ต้องบอกว่า ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าต้องบอกว่ามันก็อยู่ในเลเวลที่ที่เรียกว่าน่าพึงพอใจสูงสุด
ครับ
นะครับเพราะว่า พี่ๆเพื่อนๆที่ที่ให้การตอบรับที่ดีแล้วก็มาร่วมจอยกับเรา
ครับ
ต้องบอกว่าในปีแรกเนี่ยก็ค่อนข้างจะเรียกว่าต้องประชาสัมพันธ์กันหืดขึ้นคอเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าโชคดีว่าเราอยู่ในวงการนี้มาประมาณหนึ่งก็มีพี่ๆเพื่อนๆที่ที่ที่รู้จักแล้วก็ ผมเชื่อว่าจริงๆหลายคนเนี่ย มีความรักและอยากจะนำรถของตัวเองอะมาวิ่งมามาออกกำลังกายบ้างแต่ว่าโอกาสที่มันเปิด ค่อนข้างน้อย
ใช่
กิจกรรมลักษณะนี้มันน้อยครับ
ครับ ก็คือ ส่วนคนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเฮ้ยรถคลาสสิกเนี่ย ไม่กล้ามาวิ่งหรอกกลัวมันพังกลัวอุบัติเหตุอะไรต่างๆส่วนใหญ่ก็คือ
ใช่
อยากขับแหละแต่ว่ากลัวมากกว่าก็เลยจอด อ่าถูกไหมครับ
ก็ ทั้งเรื่องการบูรณะรักษาให้มันให้มันขับได้หรือว่าใช้งานได้จริงเนี่ยก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างยากแต่ว่าผมเชื่อว่าคุณหนุ่มก็เป็นเหมือนกันคือคุณหนุ่มคงทราบว่ารถที่ยิ่งจอดอ่ะมันยิ่งพังคุณหนุ่มคุณคุณหนุ่มว่าพอพอเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมยิ่งจอดยิ่งพังจริงๆถ้าเราบูรณะให้เขาใช้ได้แล้วเราหมั่นใช้เขาสม่ำเสมอผมว่าเขาเขาทนทานกว่า
ครับ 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 ครับ
ดูแลรักษาง่ายกว่า
โอเคครับ จุดเด่นของช้าง Classic Revival ครับ
ต้องบอกว่า กลุ่ม Classic Revival เนี่ย เราเป็นกลุ่มที่จัดกิจกรรมนะครับก็คือหลักๆก็จะเป็นผมกับพลัม
ครับ
นะครับเราจัดกิจกรรมที่เวลาเราจัดอีเวนต์หรืออะไรก็ตามไม่ค่อยได้จอดกันนิ่งๆ
ครับ
จะต้องมีการแบบ active เคลื่อนไหวขยับรถอ่าประมาณนี้ครับจะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
hill climb เป็น gymkhana เป็นเป็น gymkhana on track หรือว่าเป็น circuit แบบที่ที่เราจัดอยู่ที่นี่ครับ
ครับผม ก็คือพูดง่ายๆคือว่าคนที่มาวิ่งที่เนี่ย อย่างน้อยเนี่ยโอเคคุณอาจจะไม่ต้องมาแบบเฮ้ยมาเคี่ยนเพื่อเอาเวลากันให้ให้ให้มันให้ให้ให้เสี่ยง
ใช่
นะครับ
แต่มันคือการได้ได้ได้สัมผัสบรรยากาศของสนามแข่งขันแล้วก็มันคือการได้
ครับ
มี moment ที่ดีกับรถของคุณ
ครับ
คือบางทีเรารักรถเนี่ยแต่ว่าผมส่วนตัวผมคิดว่าการการที่เราสัมผัสหรือว่าสื่อสารกับรถเราได้ดีที่สุดคือตอนขับ
อืม
ถ้าเราขับไปจอดเราได้ชื่นชมเขาก็จริงแต่ว่าเราก็พูดคุยกับเพื่อนฝูงแต่ว่ามันอาจจะขาดอรรถรสในการได้ขิงกันได้แบบว่าอะไรกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับผม ครั้งต่อไปนะครับ Classic Car Revival จะมีการพัฒนาไปในทางใด
จริงๆที่ผ่านมาเรามีการพัฒนาปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งในช้างคลาสสิคคาร์เนี่ย ที่เราจัดที่สนามช้างครั้งแรกเลยเรามีแค่ circuit อย่างเดียว
ครับ
จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีกิจกรรมหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็น circuit drag gymkhana นะครับ photo
ครับ
sim simulation นะครับมีแล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆย่อยๆอื่นๆแทรกอีกหลายอย่าง
คอนเสิร์ตก็มีนะ
คอนเสิร์ตด้วยครับถูกต้องคอนเสิร์ตเนี่ยก็ต้องบอกว่าพี่ๆทาง
อ่า
Commander City
ครับ
อ่าปีนี้ Commander City จะเป็นพี่ๆกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มของผู้ใช้ Harley Davidson
ครับ
จะเป็นผู้ host คอนเสิร์ตให้เราครับก็เป็นคาราบาว
ครับผม อ๋อ คาราบาวด้วย
ครับ
อ่ะ แสดงว่ามี
ใช่ครับ
แสดงว่ามีมอเตอร์ไซค์ด้วยงานนี้
มีมอเตอร์ไซค์ด้วยครับคือปกติต้องต้องบอกอย่างนี้นะครับคือที่บอกว่าเป็นเรื่องรถคลาสสิกเราไม่ได้หมายถึงจำกัดแค่รถยนต์จริงๆผมบอกว่ามันมันไปถึงทุกประเภทเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระบะมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ คือเรา welcome หมดเลยเราถือว่ามันเป็นมันเป็นการย้อนย้อนวันเวลาแล้วก็เอาความรุ่งเรืองในอดีตของพวกเขาอ่ะกลับมาให้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งที่นี่
ครับผม โอเคครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเสริมพี่นุ๊กนิดนึงนะครับ อันเนี้ยคือการแข่งขันที่นี่เนี่ยไม่ใช่แบบเป็นการ battle หมายความว่าแบบไปเอารถไป ไปเบียดบังเพื่อที่จะ เอาอันดับ นะครับ ใช่ไหมเป็นการเรียกว่าเป็นการจับเวลาประโยชน์ของ
ใช่ครับ
Time Attack ครับ การจับเวลา
ต้องต้องบอกว่าข้อดีก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่เราได้รู้ limit ตัวเองพัฒนาตัวเองแข่งกับตัวเอง
ครับ
นะครับไม่ใช่เรื่องว่าเราจะไปแข่งคนอื่นนะครับข้อต่อมาก็คือว่ามันไม่ได้เป็นการแข่งขัน
อืม
มันเป็นการแค่ทดสอบตัวเองกับสมรรถนะของรถและความสามารถของรถว่าเขาไปได้แค่ไหน และเราไม่ได้จำเป็นต้องเข็นหรือเคี่ยนเขาตลอดเวลาเราเอาเวลาที่ที่ดีที่สุดรอบหนึ่งมาเป็น record ให้ตัวเองดูว่าโอเครถฉันทำเวลาได้ประมาณนี้นะอ่าแค่นั้นเองครับ
ครับผม สิ่งที่พี่นุ๊กอยากเห็นภาพที่พี่นุ๊กฝันไว้ในวงการรถคลาสสิกประเทศไทยจะเป็นรูปแบบไหน
ผมผมมองไว้ว่าจริงๆวงรถคลาสสิกบ้านเราเนี่ยจริงๆค่อนข้างเยอะนะครับยังมีคนที่เก็บอยู่อีกเยอะมากเอ่อไม่ ผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นการร่วมมือกันของคนทั้งวงการ ไม่ว่าจะอีเวนต์ไหนก็ตามวิธีที่ดีที่สุดมุมมองที่ดีที่สุดคือเห็นว่าทุกอีเวนต์เนี่ยเอื้อต่อกันช่วยเหลือกันเพราะว่าเวลาเราโตอ่ะเราโตไปทั้งวงการเราไม่ได้มองว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโตไม่ได้มองว่ากิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งมันจะต้องใหญ่ที่สุดโตที่สุดไม่ใช่ผมมองว่าเรามันคือการร่วมมือกันถ้ากลุ่มหนึ่งจัดกลุ่มที่เหลือมาช่วยกลุ่มหนึ่งจัดกลุ่มที่เหลือมาช่วยต่อไปเนี่ยกิจกรรมมันก็จะเยอะขึ้นมันก็จะโตขึ้นทั้งวงการที่สำคัญคือเพื่อนๆทุกคน ที่เป็นนักสะสมเป็นคนที่ใช้รถคลาสสิกจะมีกิจกรรมดีๆเพิ่มขึ้นอีกเยอะแล้วก็ enjoy ทุกวงการ มัน connect เพื่อนมัน connect เพื่อนฝูงมัน connect คนนะครับมันทำให้ เราได้รู้จักกันเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเกิดคุณไม่รู้จักคนอื่นเลยคุณไปงานคุณจะรู้สึกเหงาๆเอ่อไม่รู้จะคุยกับใคร
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนที่รู้จักกับรู้จักกันจากงานช้าง Classic Car Revival หรือว่ากิจกรรมอื่นๆของ Classic Revival เนี่ย เวลาเขาไปงานอื่นๆเขาเจอหน้ากันเอ้ยมันมีคนรู้จักมันมีเพื่อน มันทำให้บรรยากาศของทุกงานสนุกขึ้นดีขึ้น
ครับ
มันก็จะสามารถช่วย draw คนที่เขาแบบว่าอยากจะเข้ามา จอยตรงนี้อยากจะเข้ามามีส่วนหนึ่งในวงการรถคลาสสิก มาเสริมกันเรื่อยๆแล้วเวลารถคลาสสิกได้รับความนิยมเยอะๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นทั้งวงการผมมองว่า วงการบ้านเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นได้แล้วก็มีทิศทางที่ดีขึ้นสมัยก่อนมันอาจจะมีแค่การ จอดโชว์ประกวดหรือคุยกันณวันนี้เนี่ยผมว่า Classic Revival เราได้ได้จุดประกายในเรื่องการวิ่งการขับขึ้นมาเพิ่มมันก็จะทำให้กิจกรรมของเราหลากหลายขึ้นและเติบโตขึ้นทั้งวงการ
ครับ ครับผม ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่นุ๊กเชิญชวนนะครับกับคนที่มีรถคลาสสิกก็เอามาวิ่งบางคนอ่ะขี้เกียจขับมาขึ้นสไลด์ขึ้นเทรลเลอร์มาก็ได้แล้วก็มาวิ่งเล่นในสนามบางทีก็บางคนก็ ลงสมัครแข่งแต่วิ่งเอาลูกวิ่งพาเลทก็มี
ผมผมว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ครับคือขอให้มีใจรักมีรถที่เราไม่เคยกำหนดนะครับว่ารถจะต้องแบบว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงถูกแพงไม่เกี่ยวขอให้มันอยู่ในคลาสที่เรียกว่าเป็นคลาสสิกเป็นสปอร์ตเป็นเรโทร
นะครับ อ่า ครับ
ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับที่เป็นรถสะสมเนี่ย สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับแล้วก็มาจอยกันผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครั้งหนึ่งในชีวิตครับแล้วก็ปีละครั้งเท่านั้นเอง
ครับผมช่องทางการติดต่อ
ช่องทางการติดต่อก็คือหลักๆแล้วเราจะเป็น Facebook Page นะครับช้างเอ่อ Facebook Page คือ Classic Revival Festival search ได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ
ครับ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมติดตามในเพจ XO Autosport ด้วยนะครับเราเป็น Media Partner กันนะครับแล้วก็เมื่อถ้าสมมติว่าอ่า
ครับ
Classic Car Revival มีกิจกรรมนะครับเราก็จะแชร์บางทีไม่ใช่เฉพาะสนามช้างอาจจะมีที่
ใช่ครับ
ที่ไหนก็แล้วแต่เป็นจิมคาน่าก็ได้เพราะว่าอย่างในกรุงเทพก็มี
อ่าถูก ใช่ครับ ใช่ครับบางทีเราก็จากกรุงเทพ
นะครับก็ฝากติดตามข่าวด้วยนะครับพอดีน่าจะต้องจบแล้วล่ะครับเพราะว่าโดนตามตัวแล้วฮะครับผมขอบคุณมากครับพี่นุ๊กสวัสดีครับ
ต้องไปแล้วครับ <laughs> มีคนมายืนรอแล้ว ขอบคุณครับคุณหนุ่มขอบคุณทีม
ครับ
XO Autosport ทุกคนด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ